ว่ะ ไง
อุ้ย
เฮ้ย <laughs> ไอ้มุกใส่ mermaid ว่ายน้ำดิ ไปขายยำเหรอคะ ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ดู เฮ้ย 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 โอ้โห มาลาย
แมวกูข้างเลย
กล้องแม่กระเด็นเลย ตัดเลยเลย มึงเขาเหลียวหลังกลับมามองอ่ะ
พ่อกู
เปล่าเขามองมึงใส่ชุดแบบเนี้ย
พ่อกู อ้วนเอาไปให้พ่อใส่ทำกับข้าวหลังบ้าน เอามาพี่เอ อ่ะ
ฮูดนกแก้วจ้า อันนี้ไงหมวกพี่พี่แม่ดิ แม่ไปเลย ลูกค้าถามหาจัดให้หน่อย วันนี้ลมเย็น
พอไม่เปิดก็เรียกร้องกันนะเออ
คิดถึงไงคิดถึง เซตเตอร์ฮูดป้ายนกแก้วจ้า สามพัน บาท พี่จ๋ารีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ มีราคาส่งน่ารักน่ารัก สิบถึงหนึ่งร้อยกระสอบ อะไรอ้วน
เอ็น เอฟ แอล
เอ็น เอฟ แอล
ตัวนี้โคลัมเบีย
เดี๋ยวแล้วใกล้จะมีละ
ตัวส้นตีนดำ เล็บดำ รัสเซล
สีม่วงพาสเทล ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ
อันเดอร์ ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ ดูสีสดอยู่เลย
ตัวนี้สวย ดูสกรีน หน้าหลังเลยจ้ะ
เข้ากับเลมากเลยหมวก
อืม
นี่
เนื้อคู่
แต่พี่ว่ามันเหมาะกับพี่มากกว่านะอย่างเงี้ย
หางปลาเมื่อกี้ อุ้ยสวยอะ
อาริโซนา
สวยจังเลย ตัวนี้ ไง
เลนแต่งตัวเป็นวัยรุ่นอเมริกาห้าหนึ่งหนึ่งวะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
ห้าหนึ่งหนึ่งวะ
เออ ห้าหนึ่งหนึ่ง big logo จ้า
โอ้ยสวยนี่
สวยเลย
ห้าหนึ่งหนึ่งนี่แหละเขาปล่อยกันได้
Pink ปล่อยเท่าไหร่
กางเกงไงคาโก้ปล่อยได้แปดร้อยเก้าร้อยแปดร้อย
อ๋อ
ห้าหนึ่งหนึ่ง ดี ซี โลโก้ปัก big logo นะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ดี ซี
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ
แชมเปี้ยนมาแล้วจ้า แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน ร้อนเจ็บคอเลย
ลูกค้าเอาไปรีดนิดนึงนะคะ
ว้าว ตะเข้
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 มึงเป็นคนบ้านไหนนี่
ตาละเข้
เออ เฮ้ย สีแดง ปักนะพี่ ลูกค้าเอาไปรีดนะคะ
สวยสวย
ไปรีดนิดนึงนะพี่นะ
รัดเซล
ลัสเซลบางคนซักรีดนะคะ บางคนรีดอย่างเดียวแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ ไปคัดไปแยกทำราคานะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนะ ลัสเซลค่ะ ทำราคาได้คุณพี่ช่วงนี้ขายดีนะฮูดอะวันหนึ่งสิบกว่าลูกนะ ขนาดหน้าร้อนนะคะ เรามีราคาส่งน่ารักน่ารักให้สิบกระสอบขึ้นไปนะคะพี่ ขายก่อนรวยก่อนจ้ะพี่งานแบบนี้นะ
เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
มาทำอะไรเนี่ยเธอ
อาหารหมดแล้วมั้ง
นอติก้าบิ๊กโลโก้ พิงจ้า โอ้ย
งานสะอาดนะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ เป็นโลโก้ปักนะคะ ปลายเสื้อเป็นจัมเอวนะคะ
เนี่ยลูกค้าหัวผ้าลูกค้าแยกทำราคาได้อีกนะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาส่งฟรีนะจ๊ะ หุ้ยแขนก็จำนะนี่
หืม
ฮะ ไม่แล้วมันไม่ใช่ มันชุดเด็ก
เดี๋ยวก็วิ่งกันกระจายเหมือนใน มาลี
มาอะไร มาอะไร
มาอะไร วิ่งทุกทีเลย สกรีนแน่นมากๆนะคะสกรีนสีสวยแน่นๆเลย
เนี่ยงานดีนะพี่ ใครเอาไปไลฟ์สดได้เลยนะคะ
สียังสดอยู่เลย American Eagle Big Logo นะคะ
ร้อนโพด ร้อนเงิน <laughs> รอน้องวุฒิ
ดาร์ท
อาดิดาสจ้า ขายดีอ่ะ ขายวันละสิบกว่าลูกเลยนะเนี่ย ช่วงเนี้ย
ลูกค้าก็ทักมาถามนะ ไม่เปิดฮูดเหรอไม่เปิดฮูดเหรอ
บอกว่า ลูกค้าอยากให้เปิดอ่ะ คิดดูดีต้องเปิดนะคะ
สกรีนแน่นๆนะคะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกันเลยนะคะ ไม่ได้เปิดสองสามวันแล้วเนาะฮูดอ่ะ แล้วลูกค้าทักมาถามนะคะ ก็เลยเอาเปิดให้นิดนึงเนาะ
ขอบขอบ ผ้าสะอาดนะคะ สีแบบ
หมดแล้วเหรออาหารหมา
มันไม่มีเจ้าของหรอวะ Aeropostale
เอาไปรีดนิดนึงพี่เห็นเลยเห็นทรงนะคะ สกงสกอตก็น่ารัก ห่างหายนานเลยนะผ้าล่ม <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ผ้าล่มอ่ะ อุ้ย
ดาร์ทบิ๊ก
ดาร์บิกโลโก้ ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่กว่ามืออีกอะอ้วน โอ้โหย
นี่มือใหญ่แล้วนะ ไปสู้เราก็ไม่ได้หรอก
โลโก้ใหญ่กว่ามือค่ะ
ตัวนี้ก็เท่แบบสกรีนเท่ๆ
อืม เป็นไง น้องวุฒิไม่ต้องดูรีวิวแล้วมั้ง
<laughs>
ซื้อทุกป้ายขนาดนี้แล้ว ทะลุปูโป่งแล้ว
จ่ายเงินไว้เนี่ย เอาไปขายเลย ควิกควิกนะคะ Quiksilver เวอร์
โอนาวีบิ๊กโลโก้
รับเซลล์ด้วยนี่
อืมแล้วเสร็จ
มันมีแบบหนึ่งเดี๋ยวพี่เมย์ Fila ค่ะ Fila มีมัน
ใครอยากซื้อลูกใหม่ไปเปิดเองก็ได้นะคะ แชมเปี้ยนสองตัวแล้วลูกนี้ทุกคน ใครอยากลุ้นเองเอาลูกใหม่ ใครไม่อยากลุ้นเอารีวิวนะคะ ได้ทุกตัวนะ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคะ มีราคาเหมาให้พี่ๆทุกคน สิบกระสอบ ยี่สิบกระสอบ หนึ่งร้อยกระสอบขึ้นไปก็มีราคาส่งให้นะคะ
อุ้ยแบรนด์นี้เยอะกระสอบเนี้ย เซลล์
ดูดิ Aero Pastel สีชมพูหวานมาก
Nike Big Logo
เฮ้ย ไม่พอจ้า Under Big Logo มาดีซี
ดีซี Big Logo
Big Logo ว้าวว้าวโอ้ย วางวางวาง ใครอยากได้กระสอบนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะ
ใช่เนี่ย
อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู มีคนรับยังยัง
ใครอ่ะ
พี่โจ๊ก
พี่โจ๊กสายนี้เหรอ
ใส่ฮูดเหรอพี่โจ๊ก เดี๋ยวโชว์ของก่อน
เนี่ยโชว์กับพี่เนี่ยแหละเลยในนี้ป่ะ
มีอีกปะ ป้ายอะ
อันนี้เฉพาะ big logo อย่างเดียว
ป้าย
โลโก้เล็กๆไม่ไม่ไม่เกี่ยว
โลโก้เล็กๆ ไม่คิดค่ะพี่ ไม่ต้องคิดเรื่องเล็ก
เอาโลโก้ใหญ่ก่อนชอบใหญ่ๆ
ชอบใหญ่ๆ เล็กๆ ไม่ชอบ ไอ้ยะ เสียโจ๊กเก็บสามพัน เอาเปล่า ถ้าเอาพิมพ์รับมาจ้ะพี่โจ๊ก ทุกคน แค่โลโก้ใหญ่นะ พี่โจ๊กเร็วๆ confirm ให้หน่อย เดี๋ยวมีคนพิมพ์รับรีวิวก่อนนะ ไม่รู้นะ อ่ะ พี่โจ๊ก เสียโจ๊ก เน็ตช้าปะนี่ เอารับ โอเค พี่โจ๊กรับแล้วทุกคน
เนี่ยแชมปงแชมเปี้ยนเนี่ย หัวผ้าเนี่ย
แชมเปี้ยนเนี่ย แบรนด์เล็กๆเนี่ย ไม่ได้คิดเลยนะ ทุกคน
บาสนี่
อาดิดาสอีกอะ อาดิดาสเล็กๆเนี่ยไม่ต้องคิด บังคับ ลูกใหม่ค่าส่งประมาณสองร้อยจ้ะพี่ไม่ได้บังคับ คุณน้องพี่แค่เร่ง พี่ร้อนเงินตอนนี้ พี่พร้อมบวก <laughs>
อ้าว
อ่า
แคปไปกันใครจะเอาลูก
ใครจะเอาแคปแคป แคป capture capture มุกถ้ามุกถ้ามุกใส่ mermaid เมื่อกี้รีวิวนะ อ่าเก็บเก็บเก็บโอเค โอเค ใครเอาลูกใหม่อยากลุ้นเองนะคะ แคปหน้าจอนี้ส่งมาได้เลยนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณมากค่ะ ขอให้ขายดีๆ มีกำไรทุกคนนะคะ